บอกชื่อเพลงของพี่เบิร์ดธงชัย คนไม่มีแฟน
ไม่วนทางไหนก็ได้
หนึ่ง
สอง เหนื่อยไหม
ช่วยรับ จงบอกชื่อ ดาราผู้หญิงในประเทศไทย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้หญิงอ้ำพัชราภา
ดารา เออ
ยาย่า
เออ
แพทแพทแพทนภพา
เฮ้ย หนึ่ง
ฉันรักเธอที่สุด ดาราไม่เอานักร้องเอา
ไม่ต้องหรอกอีดอกแดก